สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตล่าสุดเข็ม รุจิราประหยัดใช้ไม่ถึง100 บาทนั่งรถ2แถวแบบคนธรรมดา ลูกสาวเปรี้ยวสาวเข็ม ลภัสรดาหรือเข็ม รุจิราช่วยเกื้อนางแบบแขนขายาวรุ่นเก่าที่เรารู้จักอาจทำให้หลายคนนึกไม่ถึงว่าในชีวิตจริงที่บ้านเธอจะเป็นทั้งแม่บ้านแม่เรือนพร้อมๆไปกับงานช่างบางประเภทแบบที่ผู้ชายถนัดกว่าแต่เพราะมีไอเดียว่าบ้านตัวเองก็ต้องทำเองเราเลยได้เห็นสาวหุ่นสูงโปร่งคนนี้ลุกขึ้นมาทำโน่นทำนี้ตลอดเวลาไม่ว่าจะจัดดอกไม้กวาดบ้านทำกับข้าวเดินจ่ายตลาดแม้แต่เพ้นงานศิลปะตกแต่งบ้านเธอก็จัดการเองทั้งหมดเข็ม ลภัสรดาที่มีชื่อเกิดว่ารุจิราช่วยเกื้อตำแหน่งรางวัลชนะเลิศจากเวทีมิสมอเตอร์โชว์เมื่อปี 2541 ทำให้เธอได้รับการติดต่อจากอุปวิริยะนักปั้นดาราวัยรุ่นชื่อดังในยุคนั้นต่อมาเมื่อจิมมายุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชผู้จัดละครกำลังมองหานางเอกใหม่เธอจึงได้รับการติดต่อทาบทามเมื่อผ่านการเทสหน้ากล้องก็มีผลงานการแสดงกับทางช่อง3ต่อมาอีกหลายเรื่องสำหรับละครที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเธอเช่นบัวปริ่มน้ำแหวนดอกไม้สองปรารถนาในขณะที่เธอยังรับงานเดินแบบถ่ายแบบแฟชั่นควบคู่ไปด้วยและเรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานจากวงการร่วม2ปีสำหรับเข็ม รุจิราหรือชื่อใหม่ลภัสรดาช่วยเกื้อนักแสดงที่มีภาพจำจากการเป็นนางแบบก็กลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้งโดยเธอเปิดใจถึงชีวิตที่หายไปช่วงหนึ่งรวมถึงนิสัยส่วนตัวในอดีตที่ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วยว่าเราเป็นคนหัวดื้อเรารู้สึกว่าเราตรงเกินความเป็นผู้หญิงอย่างเช่นถ้าไม่ชอบเราไม่ทำเราก็จะบอกซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจไม่มีความประนีประนอมเราก็เลยไม่ทำก็ไม่ทำจึงทำให้คนมองว่าเธอเรื่องมากโดยเธอเผยว่าตอนนั้นใช้จ่ายจากเงินเก็บที่มีจนใกล้หมดขนาดรองเท้าที่ใส่เที่ยวเล่นเดินถนนธรรมดาก็ต้อง 40,000 รวมถึงบางเดือนก็ใช้จ่ายสูงถึง 600,000 ซึ่งทั้งหมดนั้นเธอบอกว่าใช้ไปก็หลายล้านจนกระทั่งวันหนึ่งที่จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นที่บ้านของเธอหลังพบว่าทุกคนออกไปทำงานกันหมดเธอตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราไม่ทำอะไรเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ